มือ2 JK ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถเก๋งมือ2นะคะ สไตล์เรียบหรูนะคะทุกท่าน รถ TOYOTA Camry ค่ะตัว Q รถยนต์ปี 05 นะคะ รุ่นตัวท็อป ในโฉมสุดท้ายนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมค่ะ รถปี 05 นะคะ ราคา 73,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 VVTi เชื้อเพลิง น้ำมันล้วนเบนซินนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เครื่องยนต์ดีมากๆ น้ำมันเครื่องและไส้กรองเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถเกียร์ออโต้ค่ะ เปลี่ยนนิ่ม smooth ทุกเกียร์ น้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะคะ ช่วงล่างดี ขับดี เลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังค่ะ ล้อแม็กเดิมๆ ขอบ 16 ยางปี 2022 น้ำมันเบรกเปลี่ยนไล่ระบบใหม่ทั้งหมดค่ะ ดิสเบรก 4 ล้อนะคะ มี ABS สีรอบคันสวยเดิมทุกจุดค่ะทุกท่าน Body ก็สวยนะคะ หน้าหลังเดิมๆ ภายในกว้างๆ สวยๆ จอเรือนไมล์ปรับได้ 3 สีค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้นะคะ เบาะหนังแท้เดิมๆ รอบคัน มีตำหนิแค่เบาะคนขับนิดเดียวนะคะ มีม่านบังแดดหลังค่ะ กระจกรอบคันเดิมๆทุกบาน กุญแจเซ็นทรัลล็อก 4 บานค่ะ แอร์ออโต้ เพลงมีฟังนะคะ ภาษี 68 เล่มมีครบ รถอยู่ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ 73,000 บาท สวยสมบูรณ์พร้อมขับนะคะ สภาพพร้อมใช้ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายมาแบบนี้แล้วนะคะ เอาไปใช้กันได้ยาวๆเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ดูรถด้วยตนเองค่ะที่จังหวัดราชบุรี โดยการนัดหมายล่วงหน้าติดต่ออัปเดตสถานะของรถตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้โดยตรง สวัสดีค่ะ